เดือนพฤษภาคม ปีคริสต์ศักราช 1978 ได้เกิดเหตุการณ์กบฏขึ้นทางภาคตะวันออกของประเทศกัมพูชา อันเป็นผลพวงจากความบ่พอใจที่รัฐบาลเขมรแดงดำเนินนโยบายการสร้างความมั่นคงที่นำไปสู่การกวาดล้างและการสูญเสียชีวิตของผู้คนเป็นจำนวนมาก รวมถึงเฮ็ดให้สมาชิกพรรคจำนวนหนึ่งหลบหนีเข้าสู่เวียดนาม ความหวาดระแวงศัตรูทางการเมืองภายในของรัฐบาลเขมรแดงนั้นบ่ได้ส่งผลต่อการกวาดล้างสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์ที่ถูกสงสัยว่ากำลังทรยศต่อการปฏิวัติเท่านั้น หากแต่ความหวาดระแวงนี้ยังส่งผลกระทบไปถึงการกวาดล้างศัตรูทางชนชั้นกลุ่มอื่นๆ ภายในสังคมเขมรอีกนำ บ่ว่าสิเป็นกลุ่มราชวงศ์ ซึ่งถือว่าเป็นชนชั้นปกครองผู้ขูดรีด และชนชั้นผู้ได้รับผลประโยชน์จากระบบทุนนิยม ซึ่งได้แก่ปัญญาชน